มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ของพี่หนุ่มเมืองใหม่นะคะ เลขมีที่มานะคะ มีทั้ง3ตัวบนคู่เดียวนะคะ แล้วก็2ตัวล่างนะคะ เพิ่นให้มานะคะ เพื่อว่าให้ FC โชคดีจะได้ร่วมทำบุญสร้างกุศลสร้างบุญกฐินร่วมกันนะคะให้นนทิยาทางช่องเฮาเป็นสะพานบุญให้นะคะ จะทำบุญอยู่วัดใดนะคะสร้างบุญกฐิน อยู่วัดใด จะให้ไปฟังในคลิปเพิ่นจะบรรยายให้ละเอียดเลยนะคะ ไปฟังไปเบิ่งไปชมแนวทางกับบ่หลายโตนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนครับที่ กำลังเปิด หรือเห็นคลิปนี้นะครับทุกท่านทุกคนเลยทั้งในและนอกครับ
ในประเทศหรือต่างประเทศใช่ไหมพี่
ต่างประเทศครับต่างประเทศครับ
พี่มีอะไรจะให้ทางช่องนนทิยาเป็นสะพานบุญให้ พูดออกสื่อได้ค่ะ
วันนี้นะครับมีความตั้งใจที่จะชักชวน FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ในช่องของนนทิยาพารวยนะครับตามที่ผมดูมาแล้วนะครับหลายปี และผมเองนะครับเป็นมวยแทนก็ดี มาเองก็ดีไม่เคยเข้าเลยเลขนะครับไม่ว่า3ตัว2ตัวนะครับไม่เข้าเลยต้องขออภัย FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่ดูอยู่ในขณะนี้ทุกคนเลยวันนี้ก็มีครับมีแนวทางมาให้ และก็จะชักชวนนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทั้งในและนอกสถานที่ นะครับได้สร้างบุญสร้างกุศลในช่วงงานกฐินสามัคคีที่จะถึงนี้นะครับในเดือนหน้า นี้ก็จะมีช่วงกฐินนะครับเวลา1 เดือนเท่านั้นเอง ที่จะ ทำบุญด้วยได้กันทุกคนนะครับจะวัดไหนก็แล้วแต่อยู่ที่ FC ทุกท่านทุกคนพอใจที่จะ ทำนะครับและวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนมาให้กับทางวัดด้วยบอกบุญบอกกุศลให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
วัดไหนคะพี่วัดไหน
สำหรับวัดนี้นะครับกำหนดการมาแล้วแต่ผมไม่พูดหมดนะครับไม่พูดมาก ให้ยาวไปนะครับผมจะบอกวันที่นะครับ วันที่วัดนี้ที่จัดงานกฐินขึ้นก็คือวันที่1เดือนพฤศจิกายนนะครับวันเสาร์ที่1วันอาทิตย์ที่2เดือนพฤศจิกายนวันทอดก็คือวันอาทิตย์ นะครับที่วัดป่าโนนสมบูรณ์ครับ ตำบล มะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
สำหรับอาจารย์องค์นี้นะครับที่ผมเคยอยู่เคยติดตามท่านนะครับเรื่องเลขเรื่องหวยท่านไม่เป็นนะครับพูดตรงๆเลยไม่เป็น นะครับ แต่ผมก็ได้ตัวดีตัวเด่นมาอยู่ที่จะบอกกับ FC นะครับหลังจาก บรรยายตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผู้นำดีครับมีวินัยใจพระและใจพระนะครับพาคณะเข้ารุดถึงจุดหมาย ผู้นำชั่วมั่วติดมั่วกิจติดอบายนะครับพาสมุนวุ่นวายฉิบหายตามแต่ตรงนี้ผมเลือกแล้วผมคิดแล้วนะครับว่าสมควรที่จะไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วย นะครับกับวัดนี้เป็นวัด รกร้างว่างเปล่าทิ้งมาหลายปีแล้วไม่มีพระเณรอยู่นะครับท่านเองไปอยู่ 2-3 ปีก็ไม่มีกฐินเช่นกันครับ ฉะนั้นครั้งนี้นะครับญาติโยมเขาจะให้มีท่านก็เลยบอกบุญมายังผมนะครับให้ จ่ายซองมาให้ผมด้วยทั้งหมด400ซองนะครับให้แจกเขตอำเภอนางรองอำเภอชำนิอันนี้ผมจะเอาไปแจกด้วยตัวของผมเอง และบอกบุญไปกับ FC ทุกท่านทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับจะสร้างบุญสร้างกุศลก็ได้เลยนะครับ ในแนวอื่นก็คือส่งไปในแนวทางอีกอื่นอีกอย่างเนาะก็คือออกคลิปไปมันไม่ใช่ นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขครับชุดนี้ เดี๋ยวพูดบุญกุศลขอน้องชักชวนให้กับพี่น้อง
ค่ะ
ก่อนนะครับลืม ขอเชิญนะครับมาส่งบุญต่อครับมาก่อบุญเพิ่ม มาเสริมบุญใหม่ไม่ต้องเกรงใจใครนะครับมีแล้วต้องมีจากวันพัดพลาดยังคอยท่าครับ วันนี้อยู่ใต้ชายคาครับวันข้างหน้ามีโอกาสอยู่ใต้ฝาโลงกันทุกคน ฉะนั้นนะครับวันนี้ดวงกำลังเหมาะเคราะห์กำลังดีราศีกำลังมาศรัทธากำลังเกิด มาทำสิริให้แก่ตนครับมาสร้างมงคลให้กับครอบครัว ทำบุญไกลได้บุญมากครับทำบุญลำบากได้กุศลแรงทำบุญให้เต็มที่สร้างบารมีให้เต็มอิ่มมาเพิ่มพลังบุญมาหนุนพลังใจ บุญเห็นทันตาบุญก็จะได้มาทันใจนะครับกับทุกท่านทุกคนนะครับที่จะสร้างบุญสร้างกุศลกัน กับวัดนี้นะครับ อยากได้บุญเยอะๆอยากได้พรขลังๆครับต้องเอาสตางค์ใส่ตู้ใส่บาตร
ค่ะ
อยากเป็นเศรษฐีครับต้องหัดลงทุนอยากเป็นนักบุญต้องหัดให้ทานอยากเป็นทานต้องเข้าป่าครับอยากสมความปรารถนาเข้ามาที่กองอำนวยการหรือว่ากองบุญกองกุศลนะครับเอาแค่นี้พอเนาะมันยาว
ค่ะ ค่ะพอแล้วค่ะ
นะครับ
<laughs> สุดยอดมากแค่นี้ก็สุดยอดแล้วไม่เคยได้ยิน
ครับครับ
แนวทางที่จะให้
ครับครับ
FC นี้ มี
ตัวเลขที่ผมจะให้ในวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับเลข3ตัวนะครับหางเดียวก็คือ379เลข
379
ครับ2เลขล่างครับ28กับ12ครับ
28กับ12
ครับครับ ปิดท้ายอีกตัวนึงก็คือ58นะครับ58เนาะ3ตัว เลขล่างครับล่างครับล่างลงล่างเลยนะครับ
สอง ข้างล่าง
ครับ
มี28มี
12
โอ้ทำไมนนทิยาเขียน15
12ครับ12
โอ้ตายตายตาย มี28 58
1258ครับ
มี28มี 12 58ข้างล่างข้างบนนี่คือ379
12 58 ครับ3379ครับแค่นั้นเอง
แล้วสำหรับข้างบนกับข้างล่างนี้พี่มั่นใจตัวไหนคะ
ได้แล้วนะครับก็ ผมมั่นใจนะครับอาจจะมั่นใจ12กับ58ครับ
อ๋อมั่นใจ12กับ58แล้วข้างบนไม่มั่นใจเหรอคะ
มั่นใจครับมั่นใจครับ
มีแค่นี้ข้างบนคือ379ข้างล่างคือ28 12กับ
ครับ ครับใช่ครับ
58ที่ 15นี่นนทิยาเขียนผิด
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากถึง FC อีกไหมคะ
ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับบอก ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครจะไปใครจะสร้างบุญสร้างกุศลคืออาจารย์เป็นห่วงคือไม่ต้องบริจาคมากครับไม่ต้องทำบุญมากทำน้อยๆครับทำให้เรื่อยๆไปนะครับบุญอยู่ที่ศรัทธาราคาอยู่ที่ใจจะทำเท่าไหร่ก็อยู่ที่ศรัทธานะครับ ท่านเป็นห่วงมากเลยฉะนั้นเมื่อทำบุญแล้วผมขออวยพรไปเลยนะครับว่าให้ทุกคน นะครับขอให้บุญรักษาครับเทวดาคุ้มครอง ภัยได้เกิด ทุกข์จะได้มาครับโรคาจะได้เกิดพรใดที่ประเสริฐขอจงมาเกิดแก่ท่านและครอบครัว อิติอิติโสธโรนโมพุทธายะแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มครอง หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรนะครับคุ้มครองผมพูดไว้เนาะ นะครับโอเคแค่นี้เนาะ นะครับขอบคุณ
ค่ะค่ะ
FC ทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผมเองหนุ่มเมืองใหม่นะครับนางรองครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้ FC โชคดีกับแนวทางนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหนุ่มเมืองใหม่นะคะพี่หนุ่มเมืองใหม่เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ แนวทางเลขทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเพื่อหาทุนสร้าง กฐินนะคะกฐินที่จะถึงนี่นะคะนนทิยาก็จะร่วมทำบุญนำนะคะถ้า FC ท่านใดอยากทำบุญนะคะอยากทำบุญอยากมีส่วนร่วมทำบุญในครั้งนี้นะคะ ไม่กำหนดราคานะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นนทิยาศรีรอดนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ นนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้ทางวัดนะคะ เพิ่นก็ชักชวนทำบุญนะคะอันนี้บ่ได้บังคับนะคะ FC ท่านใดอยากทำบุญแต่ว่าแนวทางเพิ่นก็ตามนี้นะคะเพิ่นก็ให้เลข3ตัวบนคือ379นะคะเลข2ตัวล่างมี28 12กับ58ตัวที่เพิ่นเน้นข้างล่างนะคะเน้น58กับ12ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางพี่หนุ่มเมืองใหม่งวดวันที่16กันยายน2568นะคะ